ผลไม้ ห้า อย่างสามารถบำรุงผมให้แข็งแรงเงางาม ด้วยการกินผลไม้ ห้า อย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกกี้จะมาแชร์ผลไม้ ห้า ชนิดนะคะ ที่สามารถบำรุงผมของเราให้สวยงามได้ นอกจากเราจะบำรุงผมจากสูตรธรรมชาติหรือว่าทรีทเมนต์ต่างๆแล้วนะคะ อาหารและผลไม้ก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อการบำรุงผมของเราด้วยนะคะ ผลไม้ ห้า ชนิดสามารถบำรุงผมได้ หาซื้อง่ายที่ตลาดนัดมีแน่นอนค่ะ ตามกิกกี้ไปดูค่ะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง ซื้อมากินบำรุงผมร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ มาดูผลไม้ชนิดแรกนะคะ ทุกคนรู้จักกันดีค่ะ ก็คือกล้วยหอม นี่ค่ะ กล้วยหอมเป็นแบบนี้เลย แบบไหนฝั่งไหนอ่ะค่ะ ฝั่งนี้ <laughs> นะคะ มาดูว่ากล้วยหอมมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถบำรุงผมเราให้สวยและแข็งแรงมีสุขภาพดี ไปดูกันค่ะ
กล้วยหอมมีประโยชน์ในด้านผิวพรรณร่างกายเราแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ป้องกันการขาดหลุดร่วง และก็กล้วยหอมยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และซิลิก้าด้วยค่ะ
ผลไม้ตัวต่อไปนะคะ ทุกคนต้องรู้จักเขาแน่นอนเลยค่ะ อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดนะคะ ช่วยบำรุงให้ผมเราเงางามนะคะ ทุกคนไปดูสรรพคุณของอะโวคาโดกันค่ะ ว่ามีสารอาหารชนิดใดบ้างที่จำเป็นต่อเส้นผมของเราค่ะ
อะโวคาโดมีประโยชน์ต่อเส้นผมและผิวของเราค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ดี และวิตามิน อี มีแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม ซัลเฟอร์ มีสรรพคุณในเรื่องบำรุงผมให้เงางาม และบำรุงผมเสียให้กลับมามีสุขภาพดีและเงางามค่ะ
ต่อไปตัวที่สามเลยค่ะทุกคนค่ะ มันคือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลมีสาร antioxidant นะคะ ที่สามารถยับยั้งต่อต้านนะคะ ลดอาการผมร่วงเราได้ค่ะ และมีวิตามินแร่ธาตุอีกหลายชนิดเลยค่ะ อย่าลืมหาแอปเปิลมาทานกันนะคะทุกคน ไปดูผลไม้ชนิดต่อไป ผลไม้ตัวนี้นะคะ สามารถบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะทุกคน วิตามินซีสูงด้วย นั่นก็คือพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองค่ะ สามารถบำรุงผมของเราได้นะคะ อย่าลืมหาผลไม้ตระกูลนี้มากินนะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่นะคะ จะมีวิตามินแร่ธาตุเยอะมาก สามารถช่วยบำรุงให้ผมแข็งแรง ลดอาการของคันหนังศีรษะได้ด้วยนะคะ พวกตระกูลเบอร์รี่อย่าลืมไปหามากินกันนะคะทุกคน แล้วมาดูตัวสุดท้ายกันค่ะ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะคะ ก็คือเจ้าฝรั่งนั่นเองค่ะ ซึ่งที่ไทยหาได้ง่ายมากและ ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงเลยนะคะทุกคนมาดูว่าเจ้าฝรั่งนี้นะคะ เขาช่วยบำรุงเส้นผมของเราได้ยังไง ฝรั่งนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน เอ มีสรรพคุณช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรง ช่วยขจัดรังแค ลดอาการคันหนังศีรษะได้ด้วยค่ะ ผลไม้ ห้า ชนิดที่กิกกี้กล่าวมานี้นะคะ สามารถช่วยบำรุงผม ช่วยบำรุงหนังศีรษะ ช่วยให้ผมของเราแข็งแรงสวยงามขึ้นได้นะคะ การที่เราบำรุงผมด้วยทรีทเมนต์ต่างๆ แล้วก็อย่าลืมเรื่องอาหารการกินผลไม้นะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ก็จะสามารถทำให้ผมของเราสวยและแข็งแรงได้ด้วยค่ะ ถ้าสุขภาพเราดีเส้นผมเขาก็จะบ่งบอกออกมาทางเส้นผมด้วยนะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ kkd กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพผมที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ